น้องระพีลูกชายนุ้ยสุจิรา ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆ สำหรับนุ้ยสุจิรา นักแสดงพิธีกรชื่อดัง วัย สามสิบเก้า ปี เจ้าของตำแหน่งนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โลดแล่นอยู่ในวงการมานาน มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมมากมายเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันก็ยังเห็นเธออยู่ในวงการส่วนใหญ่ ในบทบาทของการเป็นพิธีกร สวยเก่งความสามารถรอบด้าน ไม่แปลกใจเลย ทำไมถึงมีแต่คนรักและคนเอ็นดู ด้านชีวิตส่วนตัวนุ้ยได้แต่งงานกับสามีหนุ่มปอนชัยพล และมีลูกสาวลูกชายด้วยกัน คนโตชื่อน้องระดา ส่วนคนเล็กชื่อน้องระพีนอกจากนี้นุ้ยก็ได้เปิดโรงเรียนด้านการสอนภาษาต่างประเทศโดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสกูล ตั้งอยู่บนถนนปทุมธานีรังสิต ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ซึ่งลูกๆของตนเองก็เข้าเรียนในโรงเรียนของตัวเองด้วยเช่นกัน ซึ่งโรงเรียนนี้ใช้เงินกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท สร้างขึ้นมาเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยแถมยังสตรองมาอีกด้วยนะเนี่ย และในวันนี้ทางเราก็จะพาทุกคนไปชมความหล่อของน้องระพี ลูกชายคนเล็กของนุ้ย วัยเพียงห้าขวบเท่านั้น ฉายแววหล่อออร่าพระเอกพุ่งมากๆเลยทีเดียว บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อ สมกับเป็นลูกชายของอดีตนางงาม ได้ความหน้าตาดีมาจากคุณแม่เต็มๆเลยทีเดียว ถอดแบบกันมาเป๊ะเลยค่ะทุกคน